กะเตรียมจะใส่บาตรแล้วพี่น้องตอนเช้าๆของมื้อวันเสาร์ วันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้นะ กำลังเตรียม ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าอยู่ที่สปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์ นี่กำลังเตรียม สวัสดีครับผมสบายดีมาแล้ว Savang Channel มื้อนี้ กะเตรียมใส่งานพรุ่งนี้พี่น้องงานมื้ออื่นเป็นงานทำบุญร้อยวัน หาน้องชายเนาะหรือว่าน้องเมียอยู่ที่สปปลาว มื้อนี้เฮาอยู่สปปลาวเด้อพี่น้องเด้อไอ้หนุ่มเพลย์บอยเฮามายามสปปลาว นครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้นะ เฮามาถ่ายทำอยู่ที่สปปลาวเอาเฮาสิถ่ายเต้นให้เบิ่งหน่อยหนึงว่าเพิ่น ทำกับข้าวอีหยังเนี่ยกับข้าวอาหารนี่แม่นเพิ่นสั่งมาเบิดพี่น้องแต่ว่ามีทำเพิ่มนิดนึง มีเฮ็ดเพิ่มหน่อยนึง แต่ว่าส่วนหลายเฮาเพิ่นก็จะมาน้ำเต้นเพิ่นนี่แหละเพิ่นสั่งอาหารเนาะเอาเฮาสิไปถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึง นี่อันนี้เป็นเฮาเตรียมงานไว้มื้ออื่น เตรียมงานไว้มื้ออื่นนะมื้อนี้เนี่ย กำลังเตรียมแต่งสถานที่ แนวกอกแนวกินเพิ่นก็มาน้ำเต้นเพิ่นนี่แหละแต่เฮ็ดเพิ่มนิดนึง นี่อาจารย์มือคีย์บอร์ดเฮาก็มาแล้วนี่นะพุ่น มากินเอิ้นเพิ่นมากินเบียร์นะมาอุ่นเครื่องหน่อยนึงอืมเอิ้นเพิ่นมาอุ่นเครื่องน้ำหน่อยนึง นี่มึงลงไปถ่ายเอาเป็ดเอาไก่ลูกหลานมันก็นะโอ้ทางนี้กำลัง ทางนี้กำลังกินก๋วยเตี๋ยว มีอย่างนี้นี่มึงดูอย่างนี้นี่
ยำสลัด
โอ้ยำสลัดยำสลัด
เช้าเช้าเช้าเรียนเรียนเรียน
อันนี้กินยังอันนี้นะก๋วยเตี๋ยววะเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่
มากินน้ำกันแม่จังมวน
อันนี้เป็นไฟไฟเจ้าภาพคนกิน ไฟเจ้าภาพคนกินมือแรงซื่อๆกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกินเพอกินเพอกินเพอ
ประเทศลาวเราเผือ
กับเฟอก๋วยเตี๋ยวคือกันนั่นแหละก็รู้จักหมดทุกคนน่ะ
เดียวกัน
อืม เอิ้นคือกันนั่นแหละโอ้กินเบิดแล้ววะนี่น่ะ เหลือลูกชิ้นอยู่สองอันที่เป็นที่มันแซ่บหลายเนาะแซ่บหลายแซ่บหลาย มาเบิ่งทางไฟอาหารดูไฟอาหารนี่อาหารนี่ยังนี่นะ สิไปลง โธ่ ลาบชิ้นงัววันนี้เขาถิ่นขายังกินบนชิ้นงัวได้ดินะ
อันนี้เป็ดเป็ด
เป็ดเป็ด
เป็ดเป็ด
ปาดมาหัวใหญ่เทพยานโอ้
เป็ดไงเนาะ
โอ้ปิ้งทาบีค่าขนาดนี้ดิ
บ่ได้นะมันหยาบ
ยากปะ
หยาบหลาย
โอ้
อยากร้องวะสิปิ้ง
โอ้ขันยากก็บอกแล้วมันทำไมยากเนาะ
ขยาบอะไรเนี่ย
สันปิ้งอ่ะผู้นึงจับไว้กันกุ้มบดเมื่อคืนเพิ่นบ่
เอานี่ก็โอเค
เขาเจ้าก็จับมาเป็นแป้งละซี่แป้งละซี่ค่อยกับบัวตัวใดเป็นตัวใดเนาะ เออมันปนกันมานะ
มาเบิ่ง เมื่อหม้อก๋วยเตี๋ยววะนี่หม้อก๋วยเตี๋ยวป้าโท ดูหม้อเฟอ หม้อ หม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้องคุณนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นมานี่โอ้นี่ ฝ่ายนี่ฝ่ายอย่างอีไรเฮ็ดอย่างนี้อันนี้
พันมี
เฮ็ดเป็นอันนั้นได้เห็นไหม
แมนที่เป็นก้อย
โอ้เขาซื้อมาเป็นอันที่ดังให้เป็นห่อสิเออโอเค
คนอยู่แคนาดาเห็นไหมเนาะ
โอ้ก็เห็นหมดตัวเนาะเบิดก็ได้กับทั่วโลกพุ่นน่ะเนาะ บ่แม่นแต่แคนาดานะเบิดโลกเขานี่ล่ะมีจังประเทศเห็นเบิดละแต่ว่า เอฟ ซี เขาฮอดใส่
อืม
พูดมีแต่เจ้าภาพยืนกินก็มีบัดนี้
อืม
นางฟ้าเห็นยังนางฟ้ากินอย่างนางฟ้าฮัลโหล ฮะ นางฟ้าทานอะไร น้ำเป๊ปซี่หรือโอ้กินแซนด์วิชโอ้โธ่ตาย แซนด์วิชพุ่นน่ะ กินอาหารต่างประเทศพุ่นได้พุ่นเนาะโธ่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  นี่มันฝ่ายแผนกอาหารกะเตรียม กำลังจะกะเตรียมอาหาร นี่มีอย่างนี้ อันนี้ก็โย ตัวนี้แผนกก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวบ่นี่ครับผมก๋วยเตี๋ยวพี่น้องดูสิก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวลาว ก๋วยเตี๋ยวสปปลาว โอ้หม้อสองหม้อเบ้อเริ่มวะนี่ นี่ นี่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวกำลังตอนเช้า รอถ้าพระใส่บาตรเสร็จ กะเตรียมจะใส่บาตรแล้วพี่น้องตอนเช้าๆของมื้อวันเสาร์ วันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้นะ กำลังเตรียม ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าอยู่ที่สปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์ นี่กำลังเตรียม